สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ แล้วก็อยู่กับพลายอ๊อดเรานะครับผม ตอนนี้นะครับ นี่พลายอ๊อดนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็จะต้องพาพลายอ๊อดนะครับ จะไปหอบหญ้าครับ ไปให้กับแม่แป้นเราซึ่งอยู่บนดอยนะครับ ซึ่งรถเราไปไม่ถึงนะครับ แป้นเราก็มีโรงนะ แต่ทำโรงเราเสาหักนะครับผม ยังไม่ได้ซ่อมแซมอะไรเลยนะครับ ตอนนี้นะ แต่หญ้าเราก็อยู่ด้านล่างนะครับ เราคงแบกขึ้นไปไม่ไหวนะครับ เราก็ต้องให้อ๊อดเรามาช่วยนะครับ แต่ตอนนี้นะดูฝนตกนะครับ เปียกหมดเลยนะครับ แล้วก็เราอาจจะต้องอ๊อดหอบแล้วก็ช่วยเราหอบนะ น้ำอ้อยให้หน่อย ไปเร็วปะ โอเคนะครับ เราจะไปเอาหญ้าแม่แป้นเราอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงที่แม่แป้นเราอยู่ตรงในโรงตรงด้านล่างนู้นนะครับ เอาขึ้นไปข้างบนนะครับผม โอเค เราไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเดินทางกันไปเอาหญ้าด้านล่างหน่อยนะครับ ซึ่งจะเป็น นี่พลายอ๊อดเราเปียกหมดเลยนะครับ เป็นโคลนหมดเลยนะครับ ตอนนี้ นี่นั่งไม่ได้นะ อ๊อดได้ปะ นี่ก็มีหญ้าหนึ่งมัด หญ้าของอ๊อดนั่นแหละนะครับ นี่เราจะไปเอาหญ้านะครับ ซึ่งหญ้าเราอยู่ด้านล่างนะครับ แป้นเราก็อยู่บนดอยนู่นนะฮะ รถไปไม่ถึงแน่นอนนะครับ เย็นนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับ ตกนานมากนะครับ เพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นี่เองนะครับผม นี่ ไป อยู่ด้านล่างสุดนะ อ้าว นะครับ นี่เราก็จะมีเจ้าที่นะ มีกล้วยป่ะเนี่ย เอา มีอยู่ครับ ไป ไป ไปนะ ไป นี่ขอกล้วยเจ้าที่หน่อย ไป เอาเลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ เอากล้วยหน่อย อ่ะ นี่ได้กล้วยมา เอาเลย อ่ะ อ้าปาก โอ้ย มอมแมมมากดู น่าจะไม่อาบน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าอาบน้ำ ที่อาบน้ำของเรา น้ำไม่ไหลนะครับ ไป เร็ว ไป ลุกไป เร็ว ไปเอาหญ้ามา ไป เร็ว ดูดิ มอมแมมหมดเลยนะครับ นั่งก็ไม่ได้นะครับ ไป เร็ว เอาเลย ไป นี่โรงแม่แป้นเราอยู่นะ นี่ครับ ดูครับ ยังไม่มีสร้างเกิดขึ้นเลยนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ คงจะไม่ได้อยู่ในโรงอีกนานเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่ตั้งแต่บอกไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับ อาจจะปีหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โรงช้างของเราตรงนี้นะ นี่ไม่มีทีมงานนะครับ ก็อาจจะหมดหน้าฝนไปก่อนนะ ถึงจะได้มาอยู่ในโรงนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> แปะแล้ว แปะ แปะ ต้องบอกว่าช้างที่อยู่นอกโรงนี่แบบเหนื่อยนะ ต้องอาบน้ำกันทุกวัน นี่ก็เล่นฝุ่นเล่นโคลนทุกวัน เล่นฝุ่นไม่เท่าไหร่ เล่นโคลนนะครับผม เอาได้ถอยพี่ มา มาเนี่ย เร็ว ไป โอ้โห มา จะมา นุ่นหญ้าของเรา นุ่น ไป อันนั้นจะเป็นพลายเอกนะครับ พลายบุญยืน โอ้โห มอมแมมมากเลย ดูดิ <laughs> เขากลัวอ๊อดอยู่นะครับผม จับมาเร็ว อันนี้จะเป็นหญ้าของแม่แป้นเรานะ อยู่ตรงนี้นะครับ แป้น อ๊อดเลย จับมา จับ แล้วดิ นี่จะเป็นพลายบุญยืนนะ บุญยืนกับอ๊อดดูดิครับ เปรียบเทียบเนี่ยอ๊อดตัวใหญ่มากนะครับผม ยืนเราตัวเล็กมากเลย ดู นี่ เขากลัวอ๊อดนะครับ อ๊อดตัวใหญ่กว่า อ๊อดจับดิ เร็ว เร็ว จับมา เร็ว จับดิ จับ จับมา คืออ๊อดห้ามไปใกล้เขานะ เดี๋ยวอ๊อดจะกลัวอ๊อดจะไปทำบุญยืนนะครับผม เพราะว่าบุญยืนเราตัวเล็กกว่า เร็ว จับมา <coughs> นี่ฮะ เออ เอาดิ เอาดิ จับดิ เฮ้ย เฮ้ย มาเนี่ย จับมา จับ จับมา ไป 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 ไปดิ จับ ตั้งกินนะ จับดิ จับ เร็ว ไป ไปดิ ไปดิ ไป เร็ว เฮ้ เฮ้ เอามา เอาดิ จับมา จับ จับดิ จับ จับดิ จับ ไป ไป เฮ้ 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 ไป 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 ไปเราไป โอ้โห บรรยากาศวันนี้ต้องบอกว่าดีมากๆ เลยนะครับ นี่ฮะ จะเป็นโรงของแม่แป้นเราเองนะครับ นี่ฮะ ยังไม่ได้ทำนะครับผม ก็ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วเราก็ต้องมาหอบหญ้ากันทุกวันแบบนี้นะ นี่ ยังไงรถก็ขึ้นไม่ถึงแน่นอนครับ แป้นเราบนดอยนู่นครับ บนกระท่อมบนเรา บนดอยนะครับ แต่เรามีผู้ช่วยที่ดีนะครับ เป็นอ๊อดของเรานะครับ มาช่วยแม่แป้นเราตลอดนะครับ ในการหอบหญ้า ไปส่งหญ้าไปให้แม่แป้นเรานะครับผม ถ้าไม่มีอ๊อดนี่คงเหนื่อยน่าดูเลยครับ นี่อาบน้ำทุกวันนะ ช้างที่อยู่นอกโรงนี่เหนื่อยมาก ก็อยากมีโรงให้พลายอ๊อดอยู่นะครับ ไป เร็ว นี่ อันนี้หญ้าที่อ๊อดหอบนี่มี 10 มัดนะครับผม 10 มัดนี่แม่แป้นเรานะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ได้ 10 มัดนะฮะ นี่นะฮะ จะเป็นหญ้าของแต่ละเชือกนะครับผม ทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะ 10 มัดนะครับผม ถ้าหมดนั้นก็ควาญต้องหาเสริมเองนะครับ ตัดหญ้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่ผู้ช่วยที่ดีของควาญนะครับ อ๊อดของเรานี่เองนะครับ อ๊อดไปเร็ว นี่ <laughs> ตัวมอมแมมมากนะครับ กะว่าจะไปอาบน้ำนะครับ น้ำไม่ไหลนะครับ ฝนตกเมื่อไหร่นี่น้ำไม่ไหลตลอดเลยนะที่ปางเรา ไปเร็ว อ๊อดเลย ไป เหนื่อยก็พักลูก ค่อยๆ ค่อยๆไป ผู้ช่วยที่ดีนะฮะ นี่ก็แอบกินไปด้วยนะ เพีย ขึ้นมาเพีย ไป ไป นี่ก็อยู่ข้างบนนู่นนะแป้นเรา เพ่มา เร็ว เพ่ ฝั่งนี้ลูก มา เพ่มา เร็ว ขึ้นไป เพ่ ไป ขึ้นไป เพ่ ต้องบอกให้เขาไปทางนี้ ไป เร็ว นะ ขุนศึกเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไป เร็ว ขึ้นไป ไป ไป เพ่มา เร็ว ขึ้นไป ขึ้นได้ไหม ไป เร็ว ไป ลื่นหน่อยนะครับ ไม่ใช่อะไร ไป เร็ว นี่เขาก็จะมองหาจุดที่แข็งแรงหน่อยนะ อ๊อดจะตรวจสอบนะ ดูงวงเขาจะจิ้มๆนะฮะ ตรงนี้ลื่นหน่อยนะฮะ เป็นดินแดง เหนียวลื่นมาก นี่ ไปเร็วไป แป้นเราอยู่ข้างบนโน้นนะครับทุกคน ก็จะเป็นหลักที่เดิมนะ ขุนศึกเราเนี่ยเองนะครับ นี่ขุนศึกเรา ไปเร็วไป ไปเร็ว อ่ะ ขุน ว่าไง อ่ะ พี่อ๊อด ดูพี่อ๊อดดิ เจ้าขุนนะ อ๊อดมาเร็วมา อ๊อด มา เร็ว ลื่นหน่อยครับ เขาจะเดินช้าหน่อยตรงนี้ ไปเร็ว เขาจะตรวจสอบนะ เพราะวันนี้ฝนตกนะครับ ก็จะลื่นหน่อย ปกติเขาจะเดินเร็ว นี่ อ๊อดไป เอาหญ้าไปให้กับสาวสวยของเราหน่อยนะ พี่อ๊อดนะ นู่น สาวสวยเราอยู่ข้างบนนู่น นี่จะเห็นแต่หัวเลยนะครับ เห็นแต่หัว นี่ดาวอ้วนของเราอยู่นี่แหละ นี่ก็อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ขุนศึกเรา อ๊อดไปเร็ว ไปลูก ไป ไปแป้นจ๋า แป้น สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงอยู่นะ <laughs> ไปเร็วออสเลยไป ต้องอาศัยพี่ออสตลอดนะครับ เพราะโรงช้างเราจะทำไม่เสร็จนะครับผม ก็จะมีหญ้าเต็มเลยนะครับเราอันนี้เราจะไม่ผูกช้างนะเราจะเอาไว้ตัดนะครับผม นี่ เอาเราขึ้นไปก่อนละ ไป เร็ว ไป ไปหาแม่แป้นเราหน่อย แป้นรอแล้ว เส้นทางก็แคบๆนะครับผมแซงไม่ได้เลย เต็มนะ แค่แพออสเดินก็เต็มแล้วนะครับไปเร็วออสเลย ไป ไปเร็ว ไปเร็วขึ้นไป เร็วไป ไปก่อนนะไป ออเลยออเลย ไป โอ้ยต้นไม้ ต้นไม้ล้ม เกือบโดนหัว บอกแล้วอย่าเขย่านะนี่นะ ต้นไม้แห้ง ว่าไงว่าไงจ๊ะนี่ไง ว่าไงจ๊ะคนสวย ออดบนสูงบนสูงไปนั่น ขอบคุณพี่ออสหรือยัง บนบนสูง ออสวางวางลง ออสวางลง นี่นะครับก็จะเป็นพี่ออสนะครับผม นะ นี่จะเป็นหญ้าแม่แป้นเรานะครับผม แป้นขอบคุณพี่ออสหรือยังลูกขอบคุณแล้วค่ะขอบคุณหรือยัง ถอยหน่อยค่ะถอยหน่อย ถอยหน่อยลูกขอบคุณค่ะพี่ออสหรือยังขอบคุณสวยหน่อย ขอบคุณพี่ออสค่ะ ที่เอาหญ้าให้แป้นกินค่ะ ขอบคุณพี่ออสหรือยัง ขอบคุณออสหรือยังคะ ค่ะขอบคุณพี่ออสเลยนะ ขอให้ออสโชคดีค่ะ หิวยัง หิวยังแป้น แป้นหิวแล้วเหรอ นี่ฮะสังเกตดูแป้นเราอยู่นอกโรงนะนี่โคลนเล่นทุกวันนะครับ อาบทุกวันก็เล่นทุกวันนะครับผม แป้นเอา จับก่อนค่ะขอบคุณนะขอบคุณด้วยขอบคุณพี่ออสหรือยัง ขอบคุณอีกทีลูก ขอบคุณพี่ออสด้วยค่ะ นะแป้นสบายดีไหมชอบไหมอยู่ในป่าเนี่ยชอบไหม ชอบไหมลูก <laughs> นี่นะครับแม่แป้นเราเองนะครับก็นี่จะเป็นหลักของเขานะครับ นี่กระท่อมของเรา อ๋อ ครับนี่ออสเรา ออสไปเร็ว เราก็จะ ไปแล้วนะครับให้ออสไปกินหญ้าที่หลักข้างล่างนู้นนะครับผมออสจะไปถอย ไปไปด้วย ออสเลยถอย ถอยไป ถอย เราจับไป อุ้ย ลื่นมากเลย จับไป จับ โอ้โห ลื่นนะเมื่อกี้นะ โอ้โห ถนนลื่นมากเลย ไปลงไป ไป นี่ฮะ เราก็จะไปแล้วนะครับทุกคน โอ้ย เมื่อกี้นะครับ ต้นไม้แห้งหล่นใส่เราเลยนะ เกือบโดนหัวแล้วนะครับ ดีนะ หวิดไปนิดเดียวเอง ไปออสอย่าถู ไป นี่เวลาเปียกฝนเนี่ยชอบถูต้นไม้ตัวนี้อีก ดูมันแห้งอีก ก็อยู่ด้านหลังนะลูก ไป อย่าเล่น ไป ออสเอ้ย ไป เขย่าละนะ เมื่อกี้หล่นนะครับ เมื่อกี้หล่น นี่ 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 นี่ไม้แห้งหล่นนะครับ ไปลูกไป โอ้โห โคตรใหญ่เลย ดูดิ มันหล่นเมื่อกี้นะครับ นี่ เกือบโดนหัวเลยนะครับทุกคน ไป หญ้าเขามีนะด้านล่าง วันนี้ก็มาส่งหญ้าให้กับแป้นเรานะครับ น้ำก็มีนะ แป้นเราก็กินไปเมื่อกี้แล้วครับผม คงไม่กินละ ฝนตกอย่างนี้นะฮะ เราเคยพาไปกินแล้วครับ ฝนตกแบบนี้เขาไม่กินไม่ดื่มนะ นี่นะครับผม ดูเจ้าขุนเรา ไปเร็วออสเลย ไป เร็ว ลงไป นี่นะครับ พี่ออสของเราเองนะครับ ผู้ช่วยที่ดีของควาญแดงนะครับผม ก็อยู่ด้วยกันนานนะครับ เป็นช้างคู่ใจกันเลยนะครับ อยู่แต่สมัยตอนมีโชว์นะครับผม 20 กว่าปีแล้วฮะ อยู่ด้วยกันนะครับ รู้ใจกันเลยนะ เชือกนี้นะ ไปเร็วไป ไป <coughs> ไป เร็ว ไม่มี ไป ไป นี่เจ้าขุนนะ ไอ้ขุน ขุน สวัสดีครับก่อน ขุน ขุนเอ้ย ครับก่อน ขุน ขุนเอ้ย ขุน เสียง เจ้าขุน ครับก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่ออสมาทักทายหน่อย นี่ ออสไป เร็ว ลงไป ไปกินหญ้าข้างล่างลูกไป เร็ว เราจะพาออสไปกินหญ้าที่หลักของเขาแล้วกันนะครับผม นี่เจ้าขุนเราก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ ก็อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ออสเรามีต้นไม้ไม่ได้ ใต้ต้นไม้ไม่ได้นะครับ ต้นไม้ตาย ไปเร็ว แคะเปลือกไม้ทุกวันนะครับ ไปเร็ว ไป ไป ก็หลักเขาจะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ นู่นหลักพลายออสอยู่ด้านล่างนู่น จะเห็นวิวเลยฮะ สวยงามมาก แป้นเรายิ่งสวยงามไปอีกนะ ออสไปวุ้น อย่าเล่นของขุนศึก ไป อย่าเอาของเขา นี่จะเป็นหญ้าขุนศึกนะ เราก็จะโยนหญ้าให้อีกทีหนึ่งก็ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ จะมาให้หญ้าช้างอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 5 โมงนะครับ 5 โมงเย็นนะครับ เราก็จะทำความสะอาดโยนหญ้าให้ช้างนะครับ แล้วก็พอทุ่ม 2 ทุ่มเราก็มาให้อีกนะครับผม โอเคนะครับ เนี่ย ออสไป นี่เป็นหญ้าของพลายออสนะครับผม จับไป ไปกินข้างล่างไป ไปกินที่หลักเราไป เร็ว ก็จะเอาประมาณสัก 4 มัดนี่ไหม หญ้าเขามี 12 มัดนะ พี่อ๊อดของเรานะครับ 12 มัด เอา 3 มัดแล้ว สอง จับอีกทีหนึ่ง เอาอีกทีหนึ่ง อ่ะ จับไป พอ ไป พอละ ไป ไป ลงไป ไป พอ ไป ไปลูก ไป พอแล้ว ไป อันนี้เอาไว้กินช่วงอีกประมาณอีกทุ่ม 2 ทุ่มเรามาให้อีกนะครับ ไปเร็ว โอ้ ก็จะมีหญ้าแห้งด้วยนะ ลงไปลูก ลงไป เออ นะครับ นี่ก็จะเป็นหลักของพี่อ๊อดนะครับ อยู่ด้านล่างนี่นะ ไป ลงไป ลงไป <coughs> นี่ไงครับ หลักของเขานะ ไป ลงไป นี่ก็จะมีน้ำดื่มด้วยนะครับ น้ำดื่มอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ที่หลักของพลายอ๊อดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำนะครับ นี่ ของเรานะครับ นี่ ใส่งวงถึงนะครับ น้ำใสครับ น้ำใสตลอดเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะผูกช้างแล้วครับ ให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับผม วิวสวยไหมครับ พลายอ๊อดของเราที่อยู่ของเขานะครับ ก็จะแฉะหน่อยนะครับ เนื่องจากฝนตกทุกวันนะครับ จะให้สะอาดนี่เป็นไปไม่ได้นะ ฝนตกแล้วช้างก็เล่นดินเล่นโคลนนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการดูแลของผมเองนะครับ ซึ่งตอนเย็นนะครับ ผมก็จะมาดูแลอาหารการกินนะครับของอ๊อดนะครับ แล้วก็แม่แป้นเรานะครับ ตอนเย็นเราก็มาโยนหญ้าให้แบบนี้ทุกวันนะครับ 5 หรือ 6 โมงนะครับ 4 โมงเย็นนะครับ บางทีนะครับ ถ้าเราให้นี้ก็จะเป็นตอนเย็นนะครับ ให้ครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกทุ่มหรือ 2 ทุ่มเราก็มาโยนให้อีกนะครับผม แล้วก็ถ้าโยนอีกครั้งหนึ่งก็ยันเช้าเลยนะครับ มาเจอกันอีกทีนะครับผม โอเคนะ จะเป็นน้ำอ้อยนะ โอเค อ๋อ ขอบคุณ FC หน่อย ขอบคุณครับก่อน บนสูง ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับหรือยัง ขอบคุณครับ บนสูง กว้าง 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 ครับก่อน อีกทีหนึ่ง ถอยขา สวัสดีครับ สวัสดี ขา ถอย ขอบคุณครับก่อน สวัสดีครับก่อน ยกหัวดิ ขา สวัสดีครับก่อน ขอบคุณครับ โอเคนะฮะ โอเคนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับ ที่เราดูแลกันนะครับ แค่นี้เราก็งานเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เล่นฝุ่นทุกวันนะ เล่นโคลนทุกวันนะครับ หน้าฝนอย่างนี้นะครับ โอ้โห ได้ขัดกันทุกวันนะ ช้างที่อยู่ในโรงเนี่ย เราอาบน้ำขัดกันแค่ครั้งเดียวก็สะอาดได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ เนื่องจากเขาไม่ได้เล่นโคลนนะ แต่อ๊อดนี่เล่นแทบทุกวันนะครับ อาบวันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเล่นนะ ฝนตกเมื่อไหร่ก็เล่นนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม นี่กับพลายอ๊อดนะครับผม อันนี้เป็นน้ำอ้อยนะ เรามีน้ำอ้อย เนื่องจากมีคนเขาให้มานะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม นี่จะเป็นหลักของที่อยู่ของพลายอ๊อดนะครับ ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ จะเละหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าแค่นี้แหละนะครับ ช้างที่อยู่บนดอยที่ไม่มีโรงก็หลักก็จะแฉะแล้วก็เปียกนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอเคนะครับ แม่แป้นเราก็อยู่บนดอยด้วยนะครับ โรงก็หักแล้วนะครับผม โอเค ไงก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ นี่ครับ พี่อ๊อดของเรานะครับ สวัสดีนะครับ